มหามงคล เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็จะมีไก่ต้ม เอส พี แอล นะคะ มีเป็ดพะโล้นะคะ แล้วก็เซตใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นชุดไหว้มหามงคลพิเศษค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องเต้ยค่ะ
สวัสดีครับ
เอออ่ะเดี๋ยวให้น้องเต้ยนั่งก่อน
ได้ครับได้ครับ
นั่งเลยนะคะน้องเต้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุย
อ่าครับ
แบบเป็นกันเองนะคะกับ
ผมชิลมากเลย
ชิวไหมคะ
ครับ
เสิร์ฟน้ำชาเลยไหมคะพี่คะ
เออมีมีไหมครับ
<laughs> อันนั้นก็ชิวเลยค่ะน้องเต้ยนั้นก็เพลินไปเป็นไงคะเดินทางมาวันนี้วันศุกร์ด้วย
ครับ ใช่รถติดหน่อย
ติดนะ น้องเต้ยมาจากไหนคะถามนิดนึง
ติดครับ โอ้บ้านอยู่นอกเมืองครับแถวดอนเมืองเลย
โอ้โห
ครับ
น้องน้องมันก็ยังอยู่ในเมืองอยู่นะคะ
อ๋อ
อาจจะอยู่ปริมปริม
ปริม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 ครับ
ปริมปริมแล้วนะรถค่อนข้างที่จะติดเนาะ
ปริมปริมแล้ว ติดครับ
นะคะ วันนี้ก็มาเห็นแฟนคลับเยอะขนาดนี้เป็นไงคะชื่นใจไหมคะน้องเต้ย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาให้กำลังใจขอบคุณมากๆครับ
ต้องมีเสียงกรี๊ดด้วยสิคะ
อ่า
เออ อย่างงี้ถึงจะชื่นใจ แค่นี้เองเหรอ ไม่ค่อยชื่นใจเนาะ น้องเต้ยว่ามันอ่อนไปไหม
ใช่ใช่ขออยากอยากได้ดังกว่านี้อะนะ
เนาะอยากได้ดังกว่านี้ เอาใหม่ในกรี๊ดดังๆกว่านี้สิ แรงไปไหน
โอ้โห
ดังยังน้องเต้ยอิ่มยังคะ
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องกินอาหารแล้วไม่ต้องทำอาหารให้กินแล้ว
<laughs> อิ่มแล้วอิ่มแล้วนะคะ
ครับ
ก่อนอื่นต้องมาพูดคุยกับน้องเต้ยก่อนเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยทุกท่านนะคะคุณลูกค้าที่ติดตามผลงานของน้องเต้ยเนี่ยก็จะเห็นใบหน้าน้องเต้ยเนี่ยเข้มหล่อดูดี น้องเต้ยมีเชื้อสายจีนด้วยเหรอคะ
ขอบคุณครับ มีครับมีครับมาจากคุณพ่อคุณแม่ครับ
ทั้งสองท่านเลยใช่ไหมคะ
มีทั้งสองท่านเลยครับ
อ๋อทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นเชื้อสายจีน
ใช่ครับ
และตั้งแต่เด็กๆเนี่ยการซึมซับวัฒนธรรมการไหว้ตรุษจีนของคุณเต้ยเนี่ยจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวเนี่ยมีอะไรบ้างคะที่ที่เรียนรู้หรือว่าซึมซับตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย
ที่เด็ดๆก็คือได้ได้แต่อ่างครับเฮ้ยไม่ใช่แต่เอียครับแต่เอียแต่เอียแต่เอีย
ฮะ แต่อ่างแต่อ่างทำตอนโตค่ะลูกแต่อ่างตอนโต
แต่เอีย
แต่เอียได้แต่เอียอยากรู้เยอะสุดเท่าไหร่คะ
อ่า บอก
ในชีวิตเลย
บอกไม่ได้ดีกว่าครับเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้
จริงเหรอ คุณพ่อคุณแม่เป็นคนให้เองใช่ไหมคะ
ใช่มีคุณตาคุณยายไปอะไรอย่างงี้ด้วยครับญาติญาติด้วย
อ๋อเป็นคน ญาติเยอะญาติเยอะนะคะเพราะว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ก็จะมีการให้อั่งเปาเนาะ
ครับ ใช่อ่างเปา
โอ้เยอะมากบางท่านบางครอบครัวก็ได้เป็นหมื่นก็ได้เป็นแสน
ครับ อ่า ใช่ครับ
เยอะมากแล้วอย่างช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้เนี่ยเราน้องเต้ยเนี่ยคุณเต้ยเนี่ยมีส่วนร่วมอะไรกับการไหว้บ้างไหมคะ
โอ้มีครับก็ต้อง
ส่วนช่วยมีอะไรช่วยบ้างคะ
ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่เลือกอาหารครับที่จะไหว้ก็ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ของสดแล้วก็มาทำอาหารแล้วก็ไปไหว้บรรพบุรุษแล้วก็ไปไหว้เจ้าที่อะไรอย่างงี้ด้วยครับ
อืม อืมก็จะมีมีมีส่วนร่วมในการช่วยเลือกไหมคะ
มีมีครับมี
บอกมีบอกแม่แม่ยอบชอบกินเป็ดเจ้านี้อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย ต้อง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 สะอาดหน่อยนะไม่ใช่ทำแบบ
เน้นสะอาดเลยใช่ไหมคะ
ใช่เน้นสะอาดเน้นเน้นเน้นปลอดสารพิษด้วยครับ
ค่ะอืม
เพราะว่าถ้าเพราะว่าเราไปไหว้เสร็จแล้วเราก็ต้องมากินต่อด้วยต้องมาปรุงมาทำอาหารกินต่อด้วย
อืมและนอกจากเทศกาลตรุษจีนแล้วเนี่ยอยากให้เล่าถึงประสบการณ์ในเทศกาลช่วงตรุษจีนไหมว่าโดยปกติแล้วเนี่ยช่วงเทศกาลเนี้ยนอกจากไหว้แล้วเนี่ยคุณเต้ยทำอะไรบ้าง
ครับ ทำ
แล้วซอสนี่มีซอสอะไรบ้างคะเชฟคะ
เอ่อซอสใช่ไหมครับก็จะมีเอ่อซอสหอยนางรมแล้วก็เป็นโชยุนะครับโชยุญี่ปุ่นนะฮะ
โอ้มันเริ่มกระเด็นแล้วครับ
ค่ะ <laughs> นั่นไงเริ่มไม่เล่นแล้วไงพอเริ่ม พอเริ่มกระเด็นแล้วเริ่มไม่เล่นแล้วไง
อ่า
นี่นี่นี่นะ เสร็จแล้วใส่ใส่ไก่ไปเลยนะคะ
อ่า
นี่ได้กลิ่นไหมคะน้องเต้ยคะ
ยังตอนนี้มีแต่น้ำมันกระเด็นขึ้นมา
ยังยังยัง อันนี้ พี่ว่าน้องเต้ยควรถอยห่างหน่อยไหมคะ
ครับ
อันนี้คือพริกไทยใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้อ่าพริกไทยแล้วก็ใส่อะไรต่อคะ โชยุ
โอ้โห
ไม่ต้องเยอะมากนะคะ
อ๋อนี่คือเขาผ่านประสบการณ์มาเรียบร้อยแล้วเขาเลยรู้ว่าต้องกะประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่
ถ้าเราเป็น ถูกถูกต้องถ้าเป็นเราก็จะต้องมีการตรงตวงเกิดขึ้นเนาะต้องใช้เวลานิดหนึ่งแล้วอันนี้อะไรคะ
ครับ ครับ
ซอสเทริยากินะคะต้องบอกทุกขั้นตอนเผื่อคุณลูกค้าเอาไปทำที่บ้านเนาะจะได้ไม่ยาก
อ่า เสร็จยังครับ
อ่าน้องเต้ยน้องเต้ยน้องเต้ยอยากมีส่วนร่วมนะคะ
อยากมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วม
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมีเตรียมให้ลูกค้าทุกท่านนะคะได้ได้ลองชิมกันนะคะเอางั้นเลยเหรอคะน้องเต้ยคะ น้องเต้ยเริ่มแล้ว พี่ว่าหนูเริ่มสนุกแล้วแหละจริงๆพี่ว่าหนูเริ่มสนุกแล้วนะคะ นี่เสร็จแล้วยังคะแค่นี้เหรอคะ อ่าต่อไปทำข้าวนะคะเดี๋ยวจะไปอย่างรวดเร็วนะคะข้าวก็ต้องเป็นข้าวญี่ปุ่น
เดี๋ยวผม คลุกไก่รอนะครับ
คลุกไก่นะคะ
ไก่รอ
นี่เริ่มได้แล้วในกระทะของน้องเต้ยเริ่มได้แล้วเริ่มเข้ากันแล้ว
อ่า หอมด้วยมีกลิ่นมีมีมีกลิ่นของซอสขึ้นมาด้วย
หอมมาหอมมา เดี๋ยวพี่ให้น้องเต้ยสักถาดหนึ่งไปทานในรถนะคะ
โอเคขอบคุณมากครับ
นะคะโอเคพี่เชื่อว่าน้องเต้ยหิว
อ่า
นะคะ นี่คลุกและใส่ข้าวอุปกรณ์นี้ก็จะมีจำหน่ายรู้สึกด้านบน Central Food Hall ก็มีจำหน่ายเป็นอุปกรณ์การทำอาหารญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะนอกจากจะขายอุปโภคบริโภคแล้วเราก็จะมีอุปกรณ์ในการทำอาหารด้วยนะคะด้านบนก็มีจำหน่ายอ่ะเสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สแล้วนะคะนี่ก็เป็นการใส่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นบล็อกเป็นบล็อกการทำอาหารญี่ปุ่นนะคะ
ครับ อืม อ๋อเดี๋ยวนี้มันมีแบบบล็อกสำเร็จรูปเลยเหรอครับ
ถูกค่ะทุกอย่างสมัยนี้อะไรก็ง่ายหมดค่ะไม่ยากแล้ว
อ๋อ ครับ
แล้วก็ใส่นะคะ นี่หน่อไม้ฝรั่งแล้วก็แครอทนะคะเรียบร้อยเสร็จก็เอาช้อน ตักนี่ตักตักไก่เมื่อสักครู่นี้ที่ที่เรามาหั่นแล้วก็มาคลุกเคล้านะคะกับซอสเทริยากิซอสหอยนางรมนะคะมีเห็ดหอมมีกุ้งแห้ง
ครับ หอมเลยนะครับเนี่ยผมอยู่ตรงนี้ได้กลิ่นหอมเลย
หอมไหมคะ นะคะแล้วสักพักหนึ่งกลิ่นน้องเต้ยก็จะติดกลิ่นกระทะนะคะ
ครับ เอาแล้ว
แล้วก็จะไปงานต่อไม่ได้นะคะน้องเต้ยค่ะ
<laughs> ไม่ได้ เฮ้ยสมัยนี้มันง่ายจริงๆครับดูดิ
ง่ายเนาะง่ายเนาะ
ไม่ต้องมา
นี่
พันเพลินอะไรเลย
สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของความสะอาดเลยนะน้องเต้ยนะคะใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ ความสะอาดครับ
เพราะว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยต้องใช้มือในการทำนะคะแต่สมัยนี้ก็มีการใส่ถุงไม้ถุงมือเรียบร้อยนี่เสร็จแล้วเหรอคะ
ครับ อ่า
อาจจะละค่ะ
โอ้ อยากให้ท่านผู้ชมดีกว่าสักคนหนึ่งขึ้นมา
มีไหมคะ
มีไหมครับ
เชิญเลยค่ะแฟนคลับน้องเต้ยเลยค่ะมีไหมคะขอหนึ่งคน
ใครอยากขึ้นมาครับ
มาเลยใครกล้าขึ้นมาเราจะให้สิทธิพิเศษ
ขึ้นมาเลยครับ
ทำอะไรน้องเต้ยก็ได้หนึ่งอย่างโอ้มีโหด้วย
ใครกล้าเดินมาเนี่ยมาเลยเนี่ยเดี๋ยวผมป้อนนับหนึ่งถึงสามหนึ่ง
มา มาเลย เอาไปเลยค่ะ สองท่านนะคะ แล้วบอกรสชาติด้วยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง น้องบอกว่าพี่เต้ยคะพี่ช่วยดูริมฝีปากหนูไม่ต้องทำใหญ่ขนาดนั้นค่ะพี่เต้ยขอหนูกินสวยๆแบบนางเอกได้ไหมคะเออพี่เต้ยให้น้องกินโหดมากนะคะอ่ะป้อนป้อน อ้ามเป็นไงคะ
มานี่ต่อเลย
ให้กินเหมือนนางเอกแล้วสบตาด้วยสิเออมีแบบสบตรงสบตาอ่ะต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ นี่นะคะง่ายไหมคะการทำ ทำไมคะน้องเต้ยคะ
ผมเชื่อว่าหุ่นขนาดนี้กินคำเดียวหมดแน่นอนครับ
น้องเต้ยคะ อย่าอย่าดูอย่างนั้นสิคะแหม อ้าปากกว้างๆตามคำเลยค่ะ กว้างๆเลยค่ะกว้างๆเลยค่ะน้องค่ะ ดูท่าน้องเต้ยจิ้มแล้วเอาจริงด้วยนะ อันนี้รักใช่ไหมคะรักรักรัก เฮ้ยแล้วกินได้จริงอ่ะ เธอ เธอกุลสตรีมากเลยอ่ะเธอกินได้อ่ะ
กินหมดด้วยอ่ะ
เออกินหมดด้วย
กินหมดด้วยอ่ะ อร่อยไหมครับเดี๋ยวสัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์ก่อน
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะคุณพี่
อร่อย
รสชาติเป็นยังไง
มัน มันมันครบทุกรสเลยค่ะทั้งหวานมันเค็ม
หวานมันเค็ม พี่คะ ทุกๆรสอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอร่อยมาก
มีรสชาติของความเป็นญี่ปุ่นไหม
มันเหมือนกับ อ่ามันมีกลิ่นของน้ำคล้ายๆน้ำมันงาอะไรหรือเปล่า
ค่ะอ๋ออารมณ์ประมาณนั้นคลุกเคล้าเหมือนกับอาหารอาหารไทยอาหารจีนญี่ปุ่นรวมกันแบบนั้นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะหลายรสชาตินะคะอ่ะ หนูจ๋า
ถามคนนี้ดีกว่าเขาชิมเต็มคำเลยเอายังเคี้ยวไม่หมด
ตกลงติดคอหรือยังไงคะ โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวให้เวลาขย้อนก่อน
ใครจะคนไม่ใช่งูเหลือมค่ะ
อ๋อโอเคโอเคก่อน
แหม ยังไงคะ
เดี๋ยวอะไรอะไรนะครับ
อร่อยค่ะคำเดียวเลยเหรอคะ
เอากลับไปกินบ้านไหมครับ
ลูกลูกคะคำเดียวเลยเหรอคะหนูตีพี่เต้ยนี่พี่เต้ยตายนะลูกหนูตีเนี่ยใจเย็นก่อนแหมเห็นท่างานแล้วสงสารคุณเต้ยมากรสชาติเป็นไงคะ อร่อยดีปกติทานอาหารญี่ปุ่นบ่อยไหม แตกต่างจากอาหารญี่ปุ่นทั่วไปไหมคะ
มันก็ มันให้อารมณ์อาหารญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะไม่ได้
ไม่ได้แตกต่างก็คือให้อารมณ์อาหารญี่ปุ่นเหมือนกันใช่ไหมคะโอเคเลยเนี่ยขอบคุณนะคะขอบคุณมากเดี๋ยวรับของที่ระลึกจากทีมงานได้เลยนะคะเรามีแผ่นทองของที่ระลึกมอบให้เอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยเมื่อกี้มองคอนด้วยสงสัยข้าวติดคอ
อ งอนงอน
จริงๆแล้วเนี่ยสิบห้านาทีก็เสร็จนะ
ก็เสร็จเรียบร้อย
ใช่ครับแต่อาจจะขั้นตอนการเตรียมอาจจะวุ่นวายนิดหน่อยแต่เวลาทำแล้วเนี่ยผมว่าการที่วุ่นวายเนี่ยมันคุ้มค่ากับการรอคอยนะฮะแล้วความอร่อยมันก็จะมาจากตรงนั้นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วถ้าสมมติรับประทานไม่หมดการเก็บนี่คือเก็บไว้ได้นาน
แช่ตู้เย็นได้เลย
ได้ได้นานใช่ไหม
จริงๆแล้วคุณแช่ทั้งเอ่อพลาสติกแรปที่ทำเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็เข้าไมโครเวฟสักประมาณนาทีครึ่งแล้วก็ออกมาทานได้แล้ว
อ๋อค่ะ อ
อือืฮึง่ายๆใช่ครับ
มเป็นวิธีการเก็บรักษาเวลาทานไม่หมดนะคะก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะนอกจากเมนูนี้เนี่ยเชฟมีเมนูอื่นที่แนะนำที่สามารถเอาชุดที่ซื้อจาก
อ่าฮะ
Betagro นะคะมาปรุงอย่างเงี้ยมีไหมคะมีเมนูอื่น
ชุดซาแซงจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียก
ได้ครับก็ตรุษจีนปีนี้ครับใครที่ยังไม่ได้ซื้ออะไรกลับไม้กับติดไม้ติดมือไปกลับบ้านไปว่าผมพี่ว่าซื้อที่นี่ได้คิดว่ามันสะดวกแล้วก็จัดครบเซตขนาดนี้เลยแล้วก็มีที่นี่ที่เดียวด้วยเฮ้ยหรือมีหลายที่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงก็อยากฝาก ทุกคนนะครับ ได้ลองได้ลองได้ลองไก่หมูเห็ดเป็ดไก่ที่มันสดจริง ๆ ที่เขาคัดมาแล้วก็จัดเป็นเซตให้สะดวกรวดสะดวกสะดวกขนาดนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
และที่สำคัญครับ ฝากละครตัวเองด้วย
อ่าละครอะไรคะช่วงนี้น้องเต้ย
ฝากละครเรื่องกำไลมาศด้วยครับ ทุกวันจันทร์อังคารทางช่องสามครับ
อืม ได้ค่ะ น้องเต้ยนี่พูดภาษาจีนได้ไหมคะ
อ่า
ลองอวยพรเป็นภาษาจีนหน่อยได้ไหม
วะ ได้ได้ได้นิดหน่อยได้แต่
อ่านิดหน่อยจัดเลยค่ะน้องเต้ยค่ะ
แบบ วอไอ้หนีแค่นี้แหละฮะ
นั่นคือคำอวยพรนะคะบอกไอ้ดิ
ได้แค่นี้อ่ะ
ได้แค่นี้จริงๆแหม่เป็นความน่ารักได้เอาจริงๆได้ไหมคะ
นิดหน่อยไม่ได้ได้แค่ทักทาย
ทักทายนะคะแหมก็น่ารักแล้วนะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องเต้ยพงศกรอีกครั้งนะคะ
ครับ อืม
ขอบคุณน้องเต้ยมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ลูกค้าท่านใดที่อยากถ่ายรูปนะคะอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมเดี๋ยวขออนุญาตน้องเต้ยหนึ่งรอบนะคะกล้องไหนคะรบกวนกล้องไหนกล้องหลักอ่ะคุณพี่เสื้อดำนะคะ มองกล้องเลยค่ะ ยิ้มกล้องนี้นะคะ กล้องหลักกล้องที่พี่ยกมืออยู่นะคะ
อีกรูปนะคะ หนึ่งสอง โอเคค่ะหนึ่งสองสาม
มองกล้องหลักนะคะรบกวนมองกล้องหลักก่อนนิดนึงนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณผู้บริหารนะคะ จาก Central Food Hall แล้วก็ Top Supermarket ขอบคุณน้องเต้ยนะคะ